นักร้องหนุ่มถึงขั้นช็อก น้ำท่วมพังเข้าบ้านปลาช่อนว่ายน้ำรอ ทำเอานักร้องหนุ่มระดับตำนานถึงขั้นช็อก เพราะเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาเกิดฝนตกหนักทำให้น้ำท่วมบ้าน โดยปูแบล็คเฮดได้ออกมาโพสต์คลิปลงอินสตาแกรมพร้อมเขียนแคปชั่นว่า เมื่อคืนระหว่างทางกลับบ้านจากพารากอนมุ่งหน้านวมินทร์โดยใช้เส้นทางสุขุมวิทที่เต็มไปด้วยมวลน้ำจากฝนที่ตกมาอย่างหนักหน่วง มิดล้ออาคาบมองไปข้างทางจะเห็นภาพผู้คนเกือบทุกครัวเรือน ต่างก็วิดน้ำออกจากบ้านด้วยใบหน้าเคร่งขรึม วิดน้ำแบบสุขุมสุขุม ใจหนึ่งก็คิดว่าแล้วบ้านกรูละถึงคอยังวะเนี่ย แต่อีกใจก็คิดว่า เออ อย่างน้อยก็ได้รู้ที่มาของชื่อถนนแหละว่ะ สุขุมวิท จุดจุดจุด ทางนี้ก็วิทเช่นกัน